ใช้หรือว่ายังไง
พ่อเปามาขนของ
เอาแล้วรถเก่งคันนี้ล่ะ
ยายขับไปเอง
ก็รู้สึกใจหายเนาะ จากยายนะครับที่ อายุจะ70แล้วนะครับก็มาอยู่กับเราเนี่ยถือว่าเป็น สายบุญอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะจากเราไป อาจจะไปแค่ สายจะเลี่ยงพูดแล้ว ยายก็คงจะหายหน้าไปสักวันหนึ่ง
แล้วก็กลับมาอีก
ก็กลับมาอีก ยายก็จะโผล่ นะยายสมรก็เป็นอย่างนี้นะครับเวลาแกไปอยู่บ้านแกก็จะคิดถึงเพื่อนๆนะแกก็จะขับรถมาเรื่อยๆอะไรตรงไหนก็พักตรงนั้น เห็นจนเคยชินแล้วนะยายสมรไปหลายครั้งแล้วก็ยังไม่สำเร็จสักที ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่จะ
สำเร็จ
มี พยานนะพยานรู้เห็นเยอะแยะมากมายวันนี้ กี่ชีวิต2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27คน ถ้านับไม่ผิด ปกติเมื่อก่อนเราจะอยู่กันเป็นร้อยคน เนื่องจากทุกคนก็มีหน้าที่มีความรับผิดชอบนะของแต่ละคนแต่ละช่อง
จริงๆแล้วยายสมรน่าจะต้องไปนานแล้วล่ะครับเพราะจะมีคนผูกแขนเยอะ
เอาไมค์ในตัวนี่พี่
มาสร้างว่า
จะได้แทรกช่วยพูดนะเอาไมค์ในตัวได้มืด พูดอยู่คนเดียวเหนื่อยแล้วเนี่ยนะ ยายสมรจริงๆก็ลุงก็ไม่อยากให้แกกลับหรอกนะครับเพราะ FC บางท่านก็คงจะชอบอุปนิสัยของยายสมรเป็นพิเศษ เนื่องจากแกเป็นคนที่อายุเยอะนะครับแต่ก็มีความสนุกสนานนะ เล่นกับทุกคนได้นะไม่ถือตัวนะครับ ก็ เป็นสีสันนะของลานหลวงพ่อปู่นะ ครั้งนี้ก็คงจะเป็นการผูกแขนนะรับขวัญยายนะครับเนื่องจากยายก็เดินทาง ไปร่วมนะทำบุญกับเราในที่ต่างๆนะด้วยความเหนื่อยล้านะยายก็ไม่เคยท้อ
ครับเราน่าจะนะครับขอขมาลาโทษก่อน นะครับ เดี๋ยวให้ คุณป้าคำใส นะครับเป็นคนนำพา นะครับ กล่าวคำขอขมา นะครับตอนเดี๋ยวเราจะไปนั่งที่พิธีกันนะครับหน้าบายศรีนะครับเราจะยก ผ่านบายศรีนะครับแล้วกล่าวคำ ขอขมาลาโทษนะครับกล่าวคำไม่มีอะไรมากนะครับก็คือกายกรรมมณีกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่แหละครับนะครับแล้วก็ให้คุณยายสมรอโหสิกรรมนะครับบางครั้งพวกเราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งก็เหมือนพวกเราพูดเล่นกันเลยนะครับนั่นคือการล่วงเกินด้วยกายด้วยใจด้วยวาจา ด้วยใจ เนาะนะครับวันนี้ก็จะให้ยายอโหสิกรรมให้ทุกคนไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันบางครั้งเราก็ว่าบางครั้งก็เหมือนจะบ่นบางครั้งก็เหมือนจะด่านะครับอย่าเพิ่งร้องไห้ครับเดี๋ยวค่อยร้องไห้ ก็ว่าจริงๆ
เพราะว่ายายนะครับยายก็อยู่กับพวกเราเนาะเป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ จำปาดงคงขาดไม่ได้นะสีสันของยายสมรนะครับใครๆมาก็เห็นยายนะครับก็มีรอยยิ้ม นะกลับไป มีคอมเมนต์กลับมาเวลายายไม่อยู่เอ๊ะคิดถึงยายสมรจัง นะไม่รู้แกจะกลับมาเมื่อไหร่ นะครับแกก็สัญญากับพวกเรานะครับทุกครั้งที่มีงานนะครับมีกิจกรรมนะยายก็จะเดินทางมาอาจจะเดินเอานะครับต่อไปก็คงไม่มีรถขี่เนาะ ใช่ป่ะ รถลูกก็ยึด ถ้าไม่ยึดยายก็จะมาอยู่เรื่อยๆเนาะ ถ้าผมเป็นลูกยายลุงก็จะยึดกุญแจนะให้ยายเดินเอา ยายจะได้ไม่ต้องมาเนาะ บ้านยายสมรจะเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ ก็ขาดคนดูแลบ้าน สังเกตดูในคลิปของพ่อเปาตอนที่ไปส่งยาย นะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ลูกสาวทำไว้ให้ แต่ยายสมรแกก็เหงาเนาะไปอยู่กับ ลูกต่างประเทศนะก็เป็นภาระ
ว่าเท่
เป็นภาระเพราะว่ายายอยากไปทำงานนะลูกสาวบอกไม่ต้องไปแม่ถ้าไปทำงานแม่ไม่ต้องไป แต่ยายก็ดื้อนะยายอยากทำงานนะยายอยู่เฉยๆไม่เป็น นะครับก็ คงจะให้ยายกลับไปดูแลบ้านเนาะยายเนาะ ดูแลได้ป่ะคนเดียว เลือกเอาที่เอาใครไปกลับไปบ้านบ้าง เอาสามนไปช่วยไหม พี่ชัยทำงานเก่งนะเอาไปช่วยป่ะ นะ จะได้มีเพื่อนเอาไปด้วยนะ เอาไหม โอ้อยากได้ทุกคนก็ต้องมาที่จำปาดงถ้าอยากได้ทุกคน
บ่ไปเด้อ
เพราะไม่มีใครไปไหนอยู่นี่นะ ไม่แน่นะเราอาจจะมี นะ FC ผู้ใจบุญนะครับที่เขาอยากจะมาอยู่ใกล้ๆกับพวกเรานะก็อาจจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเกิดขึ้นในอนาคต นะ ให้ป้าพูดหน่อย
รังเกียจขนาดนั้นเลย มืดไหมคะ เอามืดเอามืด ลุงก็พูดหมดแล้วจริงๆทุกคนก็คงอยากจะพูดแหละ จริงๆป้าสมรจะเป็นคนที่อายุเยอะๆอยู่กับเพื่อนหรือเปล่า
70 แล้วมั้งยาย
ก็ จะค่อนข้างที่จะ
จะอีก3-4 เดือน67
ออก
67
แกค่อนข้างที่จะออกแนวแก ดื้อเหมือนหน้าตาแกแหละแกหน้าตาเด็กๆแกก็จะดื้อแบบเด็กๆแต่ก็เราก็ คอยเป็นห่วงแกตลอดเวลาแกขับรถเพราะว่าแกจะง่วงนอน แกจะง่วงนอนแล้วก็เข้าใจว่าถ้ากลับบ้านไปก็อาจจะเหงา
แกเคยยืนหลับอะ
อ่า
หลับแล้วล้มมาไม่รู้ตัว
ยืนหลับด้วยเนี่ยอาการหนักก็ยืนหลับด้วยเนี่ย
งั้นต้องเอาจ่าไปด้วยแล้ว
ก็ ไอ
เอาใจไม่เฝ้า
ก็เหงาคิดว่าแกเหงาแน่นอนถ้ากลับที่บ้านบ้านอยู่กับใครบ้านคนเดียว
คนเดียวค่ะ
มาบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ ใหญ่แค่ไหน ถ้าอยู่คนเดียวก็เหงา แต่ว่าญาติๆก็อยู่ด้วยนะเต็มหมดใช่ไหม
ก็อยู่ข้างๆแต่ว่า
อยู่ข้างๆแต่ตอนนอนนอนคนเดียว
เราอยู่คนเดียว
เขาอยู่ข้างๆแล้วก็ไม่เข้ามาไม่เคยเข้ามาเลย
ไม่เขาเดินไม่ไหว
ฮะเอาเดินไม่ไหวอ๋อแต่คนก็แก่
ไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรก็ยายสมรก็เดินไปหาเขาก็ได้เหงาๆกลางวัน
ไปค่ะ
ก็เป็นธรรมดาแหละเพราะว่าอายุเยอะแล้วก็บางทีลูกหลานก็ไปทำงานต่างที่ต่างทาง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่แกก็โชคดีที่มาอยู่กับเรา ไม่เหงา โดยเฉพาะอยู่กับป้าเนี่ยไม่เหงาเลย นะ
ไม่เหงา
หูก็หายตึงเลยนะอยู่กับป้าหูหายตึงแต่ก็เป็นสีสันนะเวลาไปงานบุญกันอะไรเนี่ยแกจะเป็นสีสันมากแกจะชอบความสนุกสนานนะชอบเต้นรำชอบรำชอบฟ้อน วันนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่ง ที่ มีจังหวะได้จังหวะ
ช่องปิว
ที่ไม่ใช่ ที่ อยากจะกลับไปอยู่บ้านนะอยากจะกลับไปอยู่บ้านด้วยอายุด้วยอายุด้วย แต่ก็เวลามีงานมีการถ้าอยากจะมาก็ให้ลูกให้หลานพามาอย่ามาคนเดียวถ้ามาคนเดียวก็นั่งรถทัวร์มา ถ้าขับรถมาอย่าเอาเพราะว่าอันตรายเพราะอายุเยอะเยอะแล้วง่วงนอนง่ายด้วย
ยายมีความสามารถพิเศษ
หลับตาขับรถ
หลับขับรถก็ได้
หลับขับรถไม่น่าชนตั้งหลายรอบ รู้อะไรรถก็จอดอยู่ก็ไปติดตูดเขาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันตราย
รู้ตัวอีกทีอยู่ ข้างทางแล้ว เกิดอะไรขึ้น
ก็แล้วก็แซวๆกันไปแบบนี้นะมันเป็น เรียกว่าครอบครัวเนาะถึงเวลา แกก็ เหมือนจริงๆก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่นี่แหละถ้าหากว่าแกไม่ดื้อไม่เหมือนเด็กๆเป็นบางช่วงบางเวลาก็จะเหมือนผู้ใหญ่อยู่ก็อายุเยอะแล้วทีนี้ ทุกคนก็ เหงาไปอีก คนนึงโดยเฉพาะป้านะไม่มีใครให้หมั่นไส้แล้ว ต่อไปก็จะหาคนหมั่นไส้ต่อ ใครวะเนี่ย
แน่
อ่ะหมั่นไส้ลุงไปก่อน ทุกวันเลยลุง ทำอะไรให้หมั่นไส้หมดวันนี้ก็ผูกแขนได้พยายามหรือยัง
ครับเดี๋ยว จะผูกแขนเตรียมพิธีแล้ว
สงสัยป้าต้องขอเขามาเยอะกว่าเพื่อนนะ
ครับเราจะกล่าวคำขอขมาก่อน นะครับแล้วก็ค่อยผูกแขนนะครับใครจะมี
ให้แกพูดหน่อยยังไม่ได้พูดเลย
ครับพูดนิดนึงนะครับ
ยายขอบคุณคุณลุงคุณป้ามากเลยนะคะที่มีวันนี้นะคะ
ครับ สาธุ
ขนาดแบบ ตอนที่ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์ ดูคลิปแต่ละคนทุกคน ยายก็ร้องไห้ทุกวันร้องจนแบบทนไม่ไหวแล้ว
โอ้นี่ทุกวันนี้เป็นยูทูบเบอร์
ก็เลย ขอเป็นยูทูบเบอร์ตามลุง ก็เลยดูก็ฝันมาตลอดตอนนั้นยังไม่รู้จักลุงไม่รู้จักใครเราไม่รู้จักใครทั้งนั้นฝันว่าบ้านลุงมีพญานาค มาถึงวันแรกบอกลุงเลยนะว่าเห็นพญานาคอยู่บ้านลุงแล้วก็เห็นพระพรหมอยู่บ้านลุงบอกลุงคนแรกเลยตอนนั้นมาวันแรกก็บอกวันแรกเลยเพราะว่า เรายังไม่เคยรู้จักกันรู้จักกันที่บางน้ำเขียวครั้งแรกเลยดีใจมากๆขับรถไปคนเดียวตี 4ไปเลยแบบไม่นอนเลย ไม่นอนเลยแบบ โทรหาเสือพาไปบอกว่าส่งให้หน่อยกับ สาวมนตอนนั้นใช่ไหมคะ เขาส่ง location ให้แล้วก็ยายก็ไปคนเดียว ไปถูกใจไหนก็ไม่รู้ ไปถึงก็เห็นลุงเห็นป้าดีใจมากเลย ไปลงด้วยนะคะตอนแร
ใคร จะฟุก
กยายดูแบบนั้นไม่เป็นในทะเบียนดี
ก็ location นะครับ
พูดไม่เป็นแบบว่า ไปแล้วมันไปลงอยู่60 โลแล้วกลับมาอีก ไปลง60 กิโลกลับมาใหม่
ก็เป็น
ก็
เวลาแก้เหงา
ไปถึง3 โมงเช้านะไปตี 4ถึง3 โมง
ถามยายหน่อย รอบนี้จะกลับกี่วัน
กลับมา
คือบอกแกไว้แล้วนะครับยังไงก็ไม่ให้กลับ นะครับจริงๆเนี่ยที่ทำวันนี้ทำด้วยความรักนะรู้ไหม ว่าสมควรแล้วด้วยวัยขนาดนี้นะครับชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายอยู่บ้านก็ได้หรือไปอยู่กับหลานก็ได้อยู่กับลูกก็ได้ ใช่ไหม
ได้หมดยายรักทุกคน
หรือมีลูกกี่คนครับ
มีลูกคนเดียว
นึกว่ามีสอง นึกว่าคนนึงอยู่สุรินทร์คนนึงอยู่เชียงใหม่ แต่คนอยู่สุรินทร์ก็ให้ไปอยู่เชียงใหม่แต่คนอยู่เชียงใหม่จะให้ไปอยู่สุรินทร์
ปีนี้ยาย67
ครับ
ปีหน้าใคร66บ้าง เตรียมตัวนะคนต่อไปนะ
ยังยังยัง ยัง
ต่ำกว่านั้นมีไหม
อ๋อจะได้กลับบ้านเลยเหรอ
65 60มีไหม
ไม่จะได้กลับบ้าน
เตรียมตัวนะเราจะกลับบ้านทีละคนทีละคน
60ครับ60
ยายฮันนี่ ยายพูดความในใจก่อน นะพูดออกมาให้หมด นะรักใครเป็นพิเศษ
รักทุกคน
เกลียดใครเป็นพิเศษพูดมาเลย ตอนนี้ไม่ถือ
ห้ามบอก
เราจะขอขมาทุกคนนะ
ได้นะ
ถ้าเกลียดไอ้มืดก็บอกไอ้มืดไปเลยเกลียดมากไอ้มืดมาทีหลังเกลียดเอาเกลียดเอาทุกเกลียดทุกวันเอา เกลียดพี่แอนก็บอกไปเลยเกลียดย่าอาชิก็บอกไป
ตรงเลยบอกเลย เออจะได้รู้ไว้
ไม่อยากให้ที่โกมาอย่างนี้ก็
รู้แล้วแกเกลียดใครรู้แล้ว
เกลียดลุง
เออ
<laughs> ป้าหาเรื่องลุงตลอด
ยาย เกลียดใครมากที่สุดพูดมายาย
ไม่เคยเกลียดใครเลยค่ะ
เบาๆ ไม่เคยเกลียดใครเลยไม่จริงอะไม่เชื่อ
รักทุกคนค่ะ
โอ้
ก็ให้เขาไปดีๆนะ
ยปากหวาน
วันนั้นยังเห็นร้องไห้อยู่เลย
รักจริงนะคะ
ลุง ลุงเกลียดป้าหรือเปล่า
เอา
ไม่
ไม่เชื่อ
ลุงคะ
ก็ตอบสั้นๆกันไม่
ลุงคะ ใครจะเกลียดยายก็ช่างแต่ยายไม่เคยเกลียดคนอื่น
จริงเปล่าพี่รอนบ่นประจำเลยว่ายายเกลียดแก
ไอ้นี่เป็นแม่เขาเขาบอกเป็นแม่เขา
เป็นแม่ยายนั่นแหละ
นี่
อ่ะ
แม่ยาย
โอเคโอเค
ก็ราก็บอกว่าบ่นให้ยายทุกวันทุกวันเลย
คนก็ยายไม่สนใจ
บ่นเพราะรักหรอกไม่ใช่บ่นเพราะ
เหรอ โอ้
ไม่แก
แก
เกลียด
ไม่ได้ยิน
นายกแกประจำเลย
แกเริ่มตึงแล้วไงเริ่มตึง
ใครจะบ่นก็ช่างยาย
ลูกวางอ่ะลูกวาง
ไม่เคยบ่นนะพี่แต่ว่า
พี่หมอนเนี่ย
ยายสมรกลับแล้วนะ
แอบรักลุงหว่างเปล่า
ไม่ยอมสละโสดนะลุงวาง
บอกพี่อันนี้ ลุงบอกพี่อันนี้โสดลุงหว่างบอกก็อยู่เป็นโสดอย่างนั้นแหละ
คุยอะไรกัน
เอาอายะ
กอดลุงหน่อยไหมกอดลุงก่อน
กอดแล้วเขากอดผมแล้วอย่าให้กอดบ่อยเลยโอ้ตาย
ให้เขากอด เขากอดหน่อย้
กอดโอ ยนะครับกอดไว้กอด
ตอนนี้อบอุ่นนะ
อบอุ่นไหมครับ
ห่วงยิ่งเลยเนาะ
นึกว่าทำไมเยอะๆเราต้องเยอะเนี่ยฮะ
ก็
มันเคย
ต้องเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ฮะ
ไม่เป็นไรกอดครั้งหนึ่งแล้วก็อายุยืน10,000 ปี
โอ้
จริงๆถ้ามอง
กอดนานๆกอดนานๆ
ข้างหลังเหมือนสาวน้อยนะ
อันนี้ไม่อบหมดไหมอบหมดไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อบหมดไหม
มองข้างหลังเหมือนสาวน้อยนะเนี่ย
ยายสมรกลับไปอยู่บ้านยายจะไปทำร้าน เสริมสวย ใช่ไหมยาย
ตามทรงตามใจช่าง
ร้านเสริมสวยทำผม ก็ต้องได้เปลี่ยนนะ โลโก้ข้างบนนะ
ต้องเปลี่ยนการนี้ธรรมชาติ
ก็เปลี่ยนโลโก้นะ
ธรรมชาติ
มีใครจะไปอยู่กับยายมั่งอ่ะยกมือ
เอาลุงโยกคนเดียวนะ
ยกมือ
ลุงโยกคนเดียวนะ
ดึงไว้อยู่เนี่ย ดึงไว้อยู่
มาแล้วผูกแขนไกลครับ
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวขอเชิญชายฝั่งโน้นเลยครับ
คงได้เวลาแล้วเนาะ
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วมาค่ะ
เดี๋ยว